ฟุตบอลเริ่มต้นในอังกฤษในศตวรรษที่ 19 โดยเป็นเกมที่เล่นในชุมชนท้องถิ่น ก่อนที่จะมีการกำหนดกฎเกณฑ์ในการเล่นในภายหลังที่ทำให้ฟุตบอลกลายเป็นกีฬาที่มีรูปแบบชัดเจนมากขึ้น ในปี 1863 สมาคมฟุตบอลอังกฤษ หรือ The Football Association ได้ถูกก่อตั้งขึ้น และได้กำหนดกฎที่เป็นมาตรฐานในการเล่นฟุตบอล ซึ่งทำให้ฟุตบอลเริ่มมีความเป็นระบบ และมีการแข่งขันที่เป็นทางการ ในปี 1904 การจัดตั้งฟีฟ่าหรือ Fédération Internationale de Football Association ได้เริ่มขึ้น เพื่อดูแลการจัดการแข่งขันฟุตบอลในระดับสากล ซึ่งทำให้ฟุตบอลกลายเป็นกีฬาระดับโลกที่ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้ ฟุตบอลโลกครั้งแรกจัดขึ้นในปี 1930 ที่ประเทศอุรุกวัย โดยมี 13 ทีมจากทั่วโลกเข้าร่วมการแข่งขันนับเป็นจุดเริ่มต้นของการมีทัวร์นาเมนต์ระดับโลกที่สร้างชื่อเสียงให้กับกีฬาฟุตบอล ฟุตบอลในปัจจุบันได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยีเช่น VAR หรือการตรวจสอบการตัดสิน และยังมีการพัฒนารูปแบบการเล่นที่มีความเร็วและเทคนิคมากยิ่งขึ้น ซึ่งช่วยเพิ่มความตื่นเต้นให้กับแฟนบอลทั่วโลก ฟุตบอลไม่ใช่แค่กีฬาที่เล่นในสนามแต่เป็นวัฒนธรรม ที่มีผลกระทบต่อสังคม และเศรษฐกิจทั่วโลก การแข่งขันฟุตบอลโลก และลีกระดับโลกเช่น พรีเมียร์ลีก หรือลาลิกาเป็นที่รู้จัก และติดตามจากผู้คนมากมาย จากจุดเริ่มต้นที่เรียบง่ายฟุตบอลได้เติบโต และพัฒนาเป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ในโลกวันนี้ฟุตบอลไม่เพียงแค่กีฬาแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของคนทั่วโลก มันได้เชื่อมโยงผู้คนจากทุกชนชั้นและชาติพันธุ์ สร้างความสนุกสนานและความสามัคคีที่ไม่มีขีดจำกัด